สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปและข่าวสารใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวของทางช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บุ๋มก็จะมาพูดถึงมาตรการแจกเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ห้าพัน บาทนะคะ ก็ จะมาไขข้อข้องใจนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วแม่บุ๋มได้ ลงข่าวไปนะคะ ว่าบัตรคนจนจะไม่สามารถ ลงทะเบียนรับเงิน เยียวยาตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ มีการอัปเดตข่าวมาแล้วนะคะว่าตกลงลงได้นะคะ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีสิทธิ์ลงได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทัน สาม สามล้านสิทธิ์ก็ลงได้เลยนะคะ แม่บุ๋มก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับมาตรการแจกเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ห้าพัน บาทนะคะ ก็ ผู้ที่มีประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของประกันสังคมนะคะ ก็คือ ลูกจ้างที่มีการส่งประกันนะคะ ให้ติดต่อรับการช่วยเหลือจากประกันสังคมนะคะ กรณีไม่ได้ทำงานด้วยเหตุผลสุดวิสัยแล้วก็ ไม่ได้รับค่าจ้างนะคะ ให้ได้รับผลเงินเอ่อให้ได้รับเงินทดแทนร้อยละห้าสิบของค่าจ้างนะคะ ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน กรณีหน่วยงานทางภาครัฐมีคำสั่งให้หยุด ประกอบกิจการร้านค้าและยังได้รับค่าจ้าง ได้รับเงินทดแทนร้อยละห้าสิบของค่าจ้างไม่เกินหกสิบวันนะคะ หากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ของประกันสังคมนะคะ แต่มีคุณสมบัติไม่ครบ ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากประกันสังคมก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เช่นกันนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ กรณีประกอบอาชีพอิสระนะคะ อันนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องนะคะ หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะๆมากๆนะคะ ก็มาฟังกันนะคะ ก็คือถ้าประกอบอาชีพอิสระนะคะ แต่ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพเสริม หากเลือกรับเงินชดเชยตามโครงการนี้แล้ว จะไม่ได้รับเงินชดเชยช่วยเหลือภาคเกษตรกรรมอีกในอนาคตนะคะ แล้วก็ถ้าประกอบอาชีพอิสระ จะไม่มีข้อมูลนายจ้างก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลนายจ้างนะคะ แต่ต้องกรอกเป็น สถานประกอบการให้ชัดเจนว่า เป็นผู้ประกอบ กิจการธุรกิจจริง และจะมีการตรวจสอบจากฐานข้อมูลของผู้ประกอบอาชีพอิสระของภาครัฐนะคะ แล้วก็อาชีพอิสระอื่นๆนะคะ เช่น ผลิตสินค้าที่บ้านส่งตามร้านค้า แม่บ้านทำความสะอาดบ้านจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกจ้างแต่ไม่ได้หยุดงาน ทำงานและได้ค่าแรงตามปกติก็ จะเข้าร่วมโครงการได้หรือไม่ เพราะยังได้รับเงินค่าจ้างอยู่ ก็ถ้าเกิดว่าว่างงานไม่ได้ทำงานไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ยกเว้นนักเรียนนักศึกษา ไม่เป็นคนว่างงานเกษตรกร ไม่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ก็เท่ากับว่าใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนร่วมโครงการได้นะคะ คลิปที่แล้วแม่บุ๋มก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ลงข่าวไปว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยาได้นะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนกันนะคะ จะต้องมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ณวันที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็สัญชาติไทยไม่เป็นผู้ที่มีสถานะนักเรียนหรือนักศึกษาณวันที่ลงทะเบียน ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นข้าราชการเกษตรกรและว่างงานนะคะ รายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีนะคะ จะไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ก็คือรายได้สุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายตามเกณฑ์ของสรรพากรแล้วนะคะ เป็นลูกจ้างหรือประกอบอาชีพอิสระในธุรกิจที่สั่งปิดอย่างเช่น ผับบาร์ ร้านทำผม นวดสปา ขายของในตลาดที่ถูกสั่งปิดนะคะ หรือธุรกิจอื่นๆที่ได้รับผลกระทบนะคะ เช่นวินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ มัคคุเทศก์ ไกด์ ธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เรามาดูการลงทะเบียนกันนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ ซึ่งยังไม่ได้เปิดเว็บไซต์นะคะ ก็กำลังอยู่ในการ set up อยู่นะคะ แล้วก็เริ่มลงทะเบียนได้ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ ไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดการลงทะเบียนนะคะ ก็ลงได้เลยนะคะ ไม่ต้องรีบแย่งกันลงทะเบียนนะคะ แต่ใครลงก่อนก็ได้ก่อนนะคะ จำกัดแค่ สาม ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ ก็คือต้องกรอกข้อมูลของตนเองนะคะ อย่างเช่น เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อที่อยู่และอาชีพของตนเอง กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่จะต้องมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะนะคะ ข้อมูลนายจ้างนะคะ ก็คือถ้านายจ้างเป็นบริษัท ชื่อนิติบุคคลที่ตั้งเลขประจำตัวของผู้เสียภาษีของนายจ้างนะคะ ถ้านายจ้างเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็มีต้องมีชื่อที่ตั้งเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เลขทะเบียนพาณิชย์ถ้ามีนะคะ เลขบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารไม่จำกัดว่าต้องเป็นธนาคารอะไรนะคะ ขอชื่อเจ้าของบัญชีต้องตรงกับผู้ที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ พร้อมเพย์นะคะ ของทุกธนาคารที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชน บัญชีธนาคารอื่นๆที่ท่านลงทะเบียน บัญชีธนาคารอื่นๆที่ท่านมีอยู่นะคะ แล้วก็ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีบัญชีธนาคารนะคะ ต้องไปเปิดบัญชีธนาคาร สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็การรับเงินนะคะ ก็จะได้รับเงินหลังลงทะเบียนนะคะ จะมีการตรวจสอบสิทธิ์ว่าผ่านคุณสมบัติก็จะ จะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่นะคะ ถ้าตรวจสอบแล้วผ่านคุณสมบัติจะได้รับเงินภายใน ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะคะ แต่ถ้าตรวจสอบแล้วมีข้อสงสัยจะต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือวันเสาร์นี้นะคะ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ ก็คือ แปดโมงเช้านะคะ ถึง หกโมงเย็นนะคะ ก็จำกัดแค่ สาม ล้านสิทธิ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ แม่บุ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ